สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมเข้าสู่เกม Minecraft PE ในเวอร์ชัน 1.16.221 นะคะผมก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันใน Golden Village นะครับเนาะ ก็เป็น EP ที่ 3 เนาะก็ถามว่าตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ไหนนะครับเนาะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านใหม่ของเรานะครับเนาะ ก็ ตอนแรกนะครับเราอยู่กันในถ้ำเนาะผมก็เลยคิดว่า เราน่าจะออกมาสร้างบ้านใหม่กันหน่อยนะครับเนาะ ซึ่งผมก็ได้ออกนะคะผมออกมาจากที่เดิมเนี่ยประมาณ 400 บล็อกนะคะผมก็ เหตุผลก็คืออยากสร้างบ้านใหม่แล้วก็อยากหนีจากความแหลกด้วยนะคะผมตอนนี้แบบ ลื่นขึ้นเยอะมากนะคะผมเนาะมันก็จะเป็นแบบ ทำให้เราแบบ อัดคลิปนะคะผมแบบลื่นไหลกันมากขึ้นนะครับเนาะ โอเค เอียขายอะไรเนี่ยโอ้ขายสลามเหรอ น่าสนใจแต่ผมมีแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยนะครับเนาะก็ได้ทำการสร้างบ้านใหม่นะครับเนาะก็ อาจจะใช้บ้านนี้ ไประยะยาวเลยนะครับเนาะเพราะว่าขี้เกียจสร้างใหม่แล้วนะครับเนาะ แล้วก็ได้ปลูกแคคตัสนะครับเนาะก็ได้แลกกับWandering Trader นะครับผมเนาะ ก็เขาขายแคคตัสนะครับเหตุผลที่ซื้อเพราะว่า ยังไม่เจอทะเลทรายเลยนะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนนะครับแล้วก็เลยซื้อมาก่อนแล้วกันเนาะนะครับ และก็ได้ทำประตู Nether นะครับเนาะก็คือได้ทำ Nether Highway นะครับจากตรงนี้ไป ตรงนู้นอะที่เก่านะครับแล้วก็เดี๋ยวขอเรียกที่เก่าว่าในเมืองแล้วกันนะครับเนาะส่วนบริเวณแถวนี้ก็จะเป็นชนบทประมาณนั้นนะฮะ โอเคแถวนี้เป็น Flower Forest นะครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่สวยงามเลยนะครับเนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่ Enchant นะครับเนาะ แล้วก็เป็นถ้ำตรงนั้นนะครับ โอเค ส่วน ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ฟาร์มสัตว์นะครับเนาะแล้วก็เป็นฟาร์มข้าวแครอทแล้วก็มันฝรั่งนะครับ อันนี้เป็นฟาร์ม Zero Tick Sugarcane Farm นะครับเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับถามว่าเราจะมาทำอะไร วันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสร้างฟาร์ม NPC นั่นเองนะครับเนาะก็คือผมได้ทำการลาก NPC นะคะผมจาก บ้านตัวเองนั่นแหละนะครับแถวๆนู้นแหละนะครับเนาะลากมา2ตัวนะครับเนาะ โอเค ก็เป็นตัวที่ผมผสมพันธุ์ไว้นะครับแล้วก็ได้ทำการให้บล็อกอาชีพมันไว้นะครับแล้วก็ตอนนี้ ก็แลกไว้เยอะแล้วนะครับ เนาะเดี๋ยวเราจะมาขยายพื้นที่กันนะครับเนาะให้มันแบบมีลูกกันเยอะๆนะครับโอเค ถามว่าเราจะสร้างตรงไหนนะครับเราก็จะสร้างตรงนี้เลยนะครับเนาะ โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป before after ให้นะครับเนาะอันนี้จะเป็น after นะครับ เนาะ โอเคก็ถือว่าโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับเนาะ โอเคฮะ เพื่อไม่การไม่เสียเวลานะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับบ้านที่อยู่ให้กับ NPC เนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้สร้าง ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับเนาะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้ แล้วก็ cobblestone เนาะ โอเค ส่วนไม้ก็ใช้ไม้โอ๊กแล้วกันนะครับ จึบ จึบ ประตูเราควรจะใช้เป็น ประตูเหล็กนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเอา ที่นู่นก็ได้ โอเค ผมเผากระจกไว้ โอเคฮะ เดี๋ยวขอ ถ่านหน่อย จึบจึบจึบ โอเค เก็บนะครับ อันนี้วันแรกไว้แล้วนะครับเนาะ ปีก็ looting silk touch mending อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ โอเค ก็แลกจาก ในเมืองนั่นแหละนะครับ ถ้าผู้ชมจะสับสนไหมเนี่ย <laughs> โอเค โอเค ไปเลยฮะ ลืดปรืดเลยนะครับ คิดถูกแล้วที่ย้ายออกมา โอเค เดี๋ยวเราทำการแปรรูปไม้แป๊บนึง ดูเกาะผมสิ คืออีกนิดคือจะแตกแล้วนะครับ รู้สึกจนตอนเนี้ยนะครับ โอเค เจ็บ สาม สี่ แล้วก็เราจะทำการ วางนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า 16แล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็16นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นับถูกไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก โอเค แล้วก็ต่อเลยฮะ จึบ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  เอาเลยเลยเลย <laughs> โอเค จึบ โอเคค่ะเดี๋ยว ผมขอทำการ ต่อไอ้เจ้า ไม้เพิ่มก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะออกแบบด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ออกแบบเลยนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีตอนที่ผมทำการ ร่างโครงสร้างของเจ้าฟาร์ม NPC เสร็จแล้วก่อนนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวมันจะนานเกินไปไม่ใช่อะไรนะครับ
โอเคครับ ก็ตอนนี้นะคะผมก็กำลังสร้างหลังคานะครับเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวฟ้าผ่านะครับ มาดู NPC เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแม่มดนะครับเนาะ แล้วก็ทำการวางสลับสีนะคะผมระหว่าง โอ๊กนะครับผมกับเจ้าต้นเบิร์ดนั่นเองนะครับเนาะ โอเค มันก็มีความสวยงามดีมากนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการ password ภาพกันเลยแล้วกันเนาะนะคะ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะคะผมสำหรับการสร้างหลังคาของเรานะคะเนาะ โอเค password ภาพเลยครับผม โอเคนะครับ ก็ผมลืมไปนะคะว่าบริเวณด้านล่างเนี่ยนะคะมันมีถ้ำด้วยนะครับเนาะก็ เดี๋ยวเราจะต้องทำการปักท็อตด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวมันจะมีพวก monster นะคะมาเกิดด้านล่างเนาะเช่นพวกซอมบี้อย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวมันจะมาแบบ ส่งเสียงอะไรของมันนั่นแหละนะครับด้านล่างเนาะมันจะรำคาญนะครับเนาะโอเค โอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในขั้นตอนการเปลี่ยนพื้นนะครับเนาะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นบล็อก cobblestone นะครับเนาะแล้วก็ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆเดี๋ยวจะมาถมด้านล่างด้วยนะครับเนาะ ไม่อยากให้มันมีถ้ำอ่ะไม่ใช่อะไรนะครับเนาะแต่ตอนนี้ขี้เกียจนะครับก็ค่อยทำแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวจะทุบไปเรื่อยๆนะครับเนาะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาวาง cobblestone กันเลยเนาะนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ใช้ cobblestone นะครับเนาะก็เพราะว่ามันเป็นบล็อกที่ผมมีเยอะที่สุดในตอนนี้นะครับเนาะก็เลยเอามาใช้ปูพื้นแล้วกันเนาะนะครับเนาะ ก็ได้จากการลงเหมืองนั่นแหละนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราขอทำการตัดภาพเลยละกันแล้วก็วางบล็อกเฉยๆมันไม่มีอะไรนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเปล่าๆนะครับโอเคตัดภาพเลยครับผม โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาทำการลาก NPC กันเลยดีกว่านะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะลากโดยการใช้เรือนะครับเนาะแล้วก็ใช้เชือกในการลากเรือไปนั่นเองนะครับเนาะ โอเคเข้าไป เอาทำไมไม่เข้า ลองทุบสิ เข้าไป โอเคต้องทุบนะฮะ ปลุกดีๆไม่ชอบเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวทำการ ทุบออกเลยแล้วกันเนาะ มีซอมบี้ไหมเนี่ย โอเคอย่ามีนะ 2ตัวนะคะก็ต้องแบบ รักษาดีๆหน่อยเนาะนะครับ โอเคค่อยๆลากนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะพาไปบ้านใหม่กัน มาเร็วมาเร็ว โอเคฮะ โอเค เข้ามาลึกหน่อยนะฮะ โอ้ เดี๋ยวนะ ซอมบี้มา วางประตูทำไมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยเกาะพัง โอ้ยเกาะยิงไกลพังอยู่นะครับโอเค วางประตูไม่ทันนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวเราขอทำการขโมยปุ่มหน่อยนะครับเนาะ เราขี้เกียจคาบใหม่นะครับ <laughs> จึ๊บจึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราทำการวางเตียงก่อนแล้วกัน วางไว้สักตรงนี้นะครับ โอเค อีกเตียงหนึ่ง จึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราทำการทุบเลยนะครับเนาะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคไปนอน ดึกแล้วนะครับ ไปนอนสิ โอเคเดี๋ยวขอทำการแปะปุ่มด้วยนะครับเนาะ เหตุผลที่ใช้ประตูเหล็กเพราะว่า NPC มันเปิดไม่ได้นะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ประตูไม้เนี่ย NPC มันเปิดได้แล้วก็หนีเที่ยวได้นะครับเนาะต้องระวังกันนิดนึงนะครับเนาะ โอเคขอตัวคาบด้วย โอเค ไม่ใช่ตัวคาบ บล็อกอาชีพ ตายแล้วสมองไปแล้วนะครับ โอเคจึ๊บ โอเคฮะโอ้ซอมบี้ เดี๋ยวทำการวางบล็อกอาชีพตรงนี้นะครับเนาะจึ๊บจึ๊บ โอเค ซอมบี้อย่ามายุ่งโอ้ <laughs> โอเคฮะ ซอมบี้ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการผสมพันธุ์ NPC กันนะครับเนาะก็ หลักการง่ายๆก็แค่ NPC จะต้องมีเตียงนะครับเนาะให้ลูกหลานพวกมันนะครับแล้วก็มีอาหารนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวขอทำการคราฟเตียงแป๊บนึง โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเอาเตียงไปแปะให้ NPC กันนะครับเนาะ เดี๋ยวเราแปะเตียงให้มันแล้วก็เดี๋ยวเราแปะอาหารให้มันด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะได้ผสมพันธุ์แล้วก็มีลูกนะครับเนาะ โอเค วางไปเลย นอนด้วยนะฮะ
โอเคเช้าแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไป ตัดขนแกะแล้วก็ไปเอาอาหารให้มันนะครับเนาะก็ อาหารที่เรามีตอนนี้ก็อาจจะทำเป็นขนมปังให้มันก่อนนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวเราขอทำการผสมพันธุ์แกะหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้มีน้อยจังเลย <laughs> แกะน้อยมากนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะได้ใช้ขนแกะในการคาบเตียงเพื่อที่จะ ไปหาแร่ในทะเลกันด้วยนะครับเนาะโอเค ขอหนีบหน่อย โอเคเรียบร้อยกินหญ้าแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการเก็บข้าวกันก่อนเนาะ แต่มันเหลืออันนี้มันยังไม่โตอันเดียวสิ โอเคถ้างั้นเก็บเลยแล้วกันนะครับเนาะ โอเคเรียบร้อยนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวเราทำการไป คาบเตียงแล้วก็คาบขนมปังให้ ABC กันนะครับเนาะ โอเคขนมปังเอาสัก10อันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไม่มีกินไม่ใช่อะไรนะครับเนาะ <laughs> โอเค จึ๊บ เนี่ยแค่นี้มันมีเตียงเท่านี้มันก็สามารถมีลูกได้แล้วนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราให้ขนมปังมันเดี๋ยวมันก็ผสมพันธุ์กันแล้วนะครับง่ายๆแค่นี้แหละนะครับเนาะ โอเค มาฮะเดี๋ยวเราโยนขนมปังให้มันเลยนะครับเนาะ เนี่ยแล้วมันก็จะแบ่งกันนะครับเนาะ แล้วทีนี้มันก็จะมีเตียงแล้วมันก็รักกันเห็นปะเนี่ยแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับสำหรับการผสมพันธุ์ NPC เนาะ เดี๋ยวเราก็จะรอลูกมันโตนะครับแล้วก็ให้อาหารเรื่อยๆเติมเตียงเรื่อยๆแค่นี้แหละนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกมันทำงานนะครับโอเค สวัสดีนะครับผมคุณลูก NPC ที่หน้าเหมือนพ่อแม่ทุกประการนะครับเนาะ โอเคซึ่งลูกที่เกิดมาเนี่ยมีโอกาสที่เป็น จะเป็น NPC ที่แบบขี้เกียจนะครับเนาะ ก็แล้วแต่เวรกรรมนะครับเนาะ โอเครักกันอีกแล้วนะครับเนาะ โอเคมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกันอีกแมวนะครับเนาะรักกันรักกัน โอเคลูกคนที่2ออกมาแล้วอย่างรวดเร็วนะครับเนาะ <laughs> แล้วก็มีแมวเกิดด้วยนะครับ ยังไม่หยุดนะครับจังหวะนี้เมามันกันอย่างเหลือเกิน โอเคฮะ2คนยังไม่พอนะครับสงสัยต้องการเพิ่มอีก1คน โอเค เป็นยังไงฮะจังหวะนี้ โอเค คนที่3ออกมาแล้วนะครับเนาะ สุดยอด โอเคฮะ ต่อไหมครับผม เอาต่อไหมฮะ ต่อไหม โอเค ไม่ต่อแล้วผมว่าสงสัยเหนื่อยแล้วนะครับเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆจากผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเนาะ โอเค ก็ ถ้าชอบหรือไม่ชอบซีรีส์นี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย